สวัสดีนะครับนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อรุ่น10ล้อนะครับพี่ๆนะเป็นพระที่หาค่อนข้างยากเลยนะครับณปัจจุบัน นะครับรูปหล่อรุ่น10ล้อหรือว่ารูปหล่อรุ่นสำริดผลนะครับนะออกวัดกำแพงแสนปี 43นะครับพระดีปีลึกนะครับมีประสบการณ์นะหายากแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือราคาถือว่าจับต้องได้พี่ๆนะครับราคาหลักร้อยนะครับวันนี้ผมมี2พิมพ์นะครับให้พี่ๆดูนะนี่นะครับองค์ซ้ายเรียกว่าพิมพ์รัดประคดเอวนะครับองค์ขวาเรียกว่าไม่รัดประคดเอวนะครับนะ จำนวนการจัดสร้างนะครับพิมพ์ละ 2,500 องค์นะครับนะพิมพ์ละ 2,500 องค์นะครับนี่ นะครับมี2แบบเลยนะครับส่วนพิมพ์ที่ไม่รัดประคดเอวนะพี่ๆนะผมมีแค่1องค์ นะครับนะได้มาแค่1องค์เท่านั้นนะครับถือว่าสภาพสวยนะครับเปิดราคาเลยนะครับเอาราคาเท่ากัน นะครับเอาราคา400บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับราคา400บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็มีกล่องเดิมให้ทุกองค์เลยนะครับนี่นะอันนี้เป็นแบบรัดประคดเอวนะครับนะปัจจุบันเนี่ยพบเจอได้น้อยมากๆพี่ๆนะครับถือว่าเป็นพระดีปีลึกนะครับราคาหลักร้อยที่จับต้องได้นะพี่ๆนะราคาไม่ได้สูงมาก นะครับ400บาทพร้อมส่งนะครับราคาแบบเน้นใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆนะรุ่นนี้มีประสบการณ์ นะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะพี่ๆนะมี3คนนะครับพ่อแม่ลูกนะขับรถชนกับรถ10ล้อพี่ๆนะครับรอดตายปาฏิหาริย์นะครับนะ ภายในรถนะครับมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่ติดอยู่หน้ารถนะครับนะ ทั้ง3ท่านนะครับไม่ได้แขวนพระเลยพี่ๆนะครับมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับชาวบ้านเลยเรียกรุ่นนี้ว่า รุ่น10ล้อนะครับรูปหล่อรุ่น10ล้อนะครับแต่ชื่อรุ่นเดิมจริงๆแล้วก็คือรูปหล่อรุ่นสำริดผลนะครับนะชื่อรุ่นเดิมก็ดีอยู่แล้วพี่ๆนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับสำริดผลนะครับ พอมีประสบการณ์นะครับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับชาวบ้านเลยเรียกกันติดปากว่ารูปหล่อรุ่น10ล้อนะครับคือรุ่นนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ สวยเดิมนะสวยเดิมนะครับนะเอาองค์ละ400นะครับองค์ละ400บาทพร้อมส่งนะครับมีกล่องเดิมให้ทุกองค์เลยนะครับมีกล่องเดิมให้ทุกองค์เลยนะครับนะแล้วก็ผมมีอีก1องค์นะพี่ๆนะองค์นี้เปิดหย่อนให้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่า นี่ เห็นไหมครับใบหน้าของท่านไม่ค่อยสวยนะพี่ๆนะองค์นี้แจ้งกันตรงๆนะครับเพราะว่า อันนี้เกิดจากการผลิตนะครับนะเกิดจากเบ้าหล่อนะพี่ๆนี่ นะครับเกิดจากเบ้าหล่อนะครับ เลยเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะใบหน้าของท่านไม่ค่อยสวยนะครับสำหรับองค์นี้นะ ท่านใดที่ อยากได้ไว้เน้นใช้พุทธคุณ นะครับนะ ความสวยรับได้นะครับเอา300บาทนะครับองค์นี้ขอ300บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับที่เหลือก็องค์ละ400นะครับนี่ อันนี้เอาองค์ละ400นะครับนะสวยเดิมนะครับนะองค์ละ400ส่วนองค์นี้หย่อนให้100บาทนะครับเนื่องจากว่าใบหน้าของท่านไม่ค่อยสวยนะครับว่ากันไปตามเนื้อผ้าพี่ๆนะครับสวยบอกสวยไม่สวยแจ้งตรงๆนะครับเพื่อความสบายใจนะครับของพี่ๆทุกท่านในการเช่าซื้อด้วย นะครับนะอันนี้300พี่ๆนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนะตะกรุดนะจังงัง นะครับได้มาอีก1ดอกนะพี่ๆนะ600นะครับราคาเดิมเลยนะครับ600บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมใบปลิวเดิมจากวัดแบบนี้นะครับนะ นี่ตะกรุดนะจังงัง100ปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่ ตอกวัดรังหมันชัดเจนนะครับสวยงาม นะครับสวยเดิมนะถักเชือกสีขาวนะครับ600พร้อมส่งนะครับนะแล้วก็ต่อไป นะครับรุ่นนี้ก็หายไม่นานมากๆพี่ๆนะครับนะพระผงนั่งพระเพียบนะครับรุ่นปลอดภัยนะครับนะเป็นเนื้อผงพุทธเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรด้านหลังเป็นยันห้านะครับนะเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับอันนี้ผมเช่ามาจากเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะงานเลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ไม่ต่ำกว่า150นะครับถ้าเลี่ยมธรรมดาเหมือนของผมมัน100บาทพี่ๆอันนี้มีลวดลายนะค่าเลี่ยมก็150บาท นะครับนะ สวยเดิมนะครับปัจจุบันพบเจอได้น้อยมากพี่ๆนะครับหายไปนานเลยนะแต่ราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะครับราคาไม่ได้สูงมากพี่ๆนะครับเอา350บาทพร้อมส่งนะครับนะองค์ละ350พร้อมส่งนะครับผมมีด้วยกัน3องค์นะครับสภาพสวยพอกันทุกองค์เลยนะครับ หลวงปู่แผ้วปวโรเต็มองค์นะครับอยู่ในท่านั่งพระเพียบพี่ๆนะครับนะนี่ พระผงนั่งพระเพียบนะครับรุ่นปลอดภัยนะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่ สวยพอกันนะครับทุกองค์เลยนะครับสภาพสวยพอกันนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมสวยๆพระสวยๆนะครับราคานี้ไม่ได้บวกค่าส่งเพิ่มนะพี่ๆนะเป็นราคาพร้อมส่งไปเลยนะครับ350บาทนะครับนะราคาพร้อมจัดส่งผมมีแค่3องค์นะครับนะมีแค่3องค์นะครับราคาหลักร้อยเน้นใช้พุทธคุณนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เหรียญก้าวหน้านะครับท่านใดที่ไม่ทันในรอบวันก่อนนะพี่ๆนะวันนี้ผมได้มา เพิ่มแล้วนะ2องค์ด้วยกันพี่ๆ นะครับได้มา2องค์นะครับนะสภาพถือว่าสวยพอกัน นะครับอันนี้ผมก็เช่ามาสภาพนี้เลยพี่ๆนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์เหมือนกันนะแต่หูบัวอันนี้เขาจะทำมันแบบวงกลม นะครับเลี่ยมงานเลเซอร์สวยพี่ๆนะครับอันนี้ผมก็เช่ามาสภาพนี้เลยนะครับนะเนื่องจากว่าพระหายากมากพี่ๆรุ่นนี้นะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้าง 999 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญก้าวหน้าหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ออกวัด ขออภัยนะครับออกวัดกำแพงแสนนะครับนะปี 49 นะครับวัดกำแพงแสนปี 49 สภาพสวยเดิม นะครับสภาพสวยเดิมนะครับอันนี้ไม่ใช่ รอยลานนะพี่ๆนะเป็นรอยแบบว่า เป็นรอยบล็อกพี่ๆนะครับไม่ใช่ลานนะเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ เป็นรอยบล็อกนะครับ รุ่นนี้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญพี่ๆนะครับนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกเหรียญนะครับนี่นะ สภาพถือว่าสวยเดิมนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลพี่ๆนะครับเหรียญก้าวหน้า นะครับนะสร้างน้อยพี่ๆมีลงหนังสือชัดเจนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมได้มาเพิ่มแค่2องค์เท่านั้นนะครับนะขอเปิดราคานะเอาองค์ละ600พี่ๆนะครับ เอาองค์ละ600บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะ องค์นี้เหมือนจะขึ้นบัลลอดบางๆด้วยนะพี่ๆนะนี่นะครับ ผิวลุ้งบางๆนะครับ ชื่อรุ่นดีเป็นมงคลพี่ๆนะครับนี่เหมือนจะขึ้นบัลลอดบางๆนะครับ ตามธรรมชาตินะครับเลี่ยมงานเลเซอร์นะครับแล้วก็เก็บห่วงเดิมให้ ทั้ง2องค์เลยนะครับนะเอาองค์ละ600บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะได้ไม่แค่นี้เลยพี่ๆนะครับมีแค่2องค์เท่านั้นสำหรับในวันนี้นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะวันนี้ได้มาเพิ่มอีก3องค์นะครับ นะได้มาเพิ่มอีก3องค์นะครับเป็นเหรียญ ใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้ว ปวโร นะครับนะ นี่นะครับ3องค์นี้นะพี่ๆนะขอเปิดราคาเลยนะเอาองค์ละ800บาทพี่ๆนะครับเอาองค์ละ800บาทพร้อมส่งสภาพสวยเดิมซีลเดิมจากวัดพี่ๆแล้วก็มีกล่องเดิมนะครับนี่ นะ อย่างที่ผมเคยแจ้งนะพี่ๆนะ เหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับลักษณะการต่อโค้ดของเขานะครับเขาจะใส่พระนะครับลงไปในซีลก่อนนะครับใส่พระไปในซีลแล้วก็เขาจะต่อโค้ดผ่านซีลพี่ๆนี่ ไม่โฟกัสขออภัยนะพี่ๆนะนี่นะครับ เขาจะตอกโค้ดบริเวณตรงนี้นะตอกผ่านซีลงไปแบบนี้นะครับนี่นะ นี่ลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าสภาพนี้คือเดิมนะครับสภาพเดิมๆ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ บล็อกนิยมนะครับนะบล็อกพอจุดนิยมเลยนะครับบล็อกประสบการณ์ทั้ง3องค์นะครับ บล็อกพอจุดนิยมคืออะไรนะครับหลายๆท่านยัง ยังไม่เข้าใจนะพี่ๆเนี่ยนี่เขาจะมีจุดเล็กๆนะครับอยู่ใต้พอพานนี่นะครับเป็นจุดตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมที่ผมชี้อยู่นะครับ นี่เขาเรียกว่าบล็อกพอจุดนะครับนะเป็นบล็อกที่มีประสบการณ์ นะครับบล็อกนิยมนะถือว่าหายากกว่าบล็อกปกติ นะครับเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับขอเปิดราคา800 บาทนะครับนะองค์ละ800 บาทพร้อมส่งนะครับนี่ บล็อกประสบการณ์ทั้ง3องค์เลยนะครับเห็นไหมจะมีจุดเล็กๆนะครับมันอยู่ใต้พอพานนะครับเดี๋ยวให้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่องค์นี้ก็เหมือนกันพี่ๆเห็นไหม นี่นะครับ ถุงเดิมซองเดิมจากวัดนะครับกล่องเดิมนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับพี่ๆนะ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเหรียญใบขี้เหล็กดุนดวงนะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้ว นะครับแล้วก็ได้บล็อกพอจุดนะครับนะทั้ง3องค์เลยนะครับขอเปิดราคาองค์ละ800นะครับนะ เอาองค์ละ800 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ ต่อไปนะรุ่นนี้หายไปนานมากพี่ๆนะครับนี่ เหรียญลายเซ็นนะครับเหรียญลายเซ็นโค้ดเฮงเฮงรวยๆนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอายุ98ปี นะออกวัดรางหมัน อายุ98เนี่ยปี63พี่ๆนะครับนี่นะสวยเดิมพี่ๆนะครับพระด้านในเนี่ยสวยนะครับนะแต่ ที่ดูเก่าๆเนี่ยเป็นซีลเดิมจากวัดนะพี่ๆนะผมไม่อยากแกะนะ ไม่อยากสัมผัสพี่ๆนะครับแต่สวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะไม่อยากแกะเลย ลองแกะไหมพี่ ไม่อยากแกะนะที่ดูเก่านะพี่ๆเห็นไหมเป็นรอยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นซีลนะครับพี่ๆนะเป็นรอยซีลนะครับพระด้านในนี่สวยพี่ๆผมประกันเลยนะถ้าไม่สวยผมแจ้งตรงๆนะครับอย่างที่พี่ๆทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะเช่าจากผมไม่มีวัดตาวัดใจพี่ๆนะครับสวยบอกสวยนะไม่สวยแจ้งกันตรงๆนะครับแต่นี่คือเป็นเขาเรียกว่าซีลเดิมอ่ะพี่ๆนะครับผมก็ไม่อยากแกะนะผมอยากให้เห็นแบบว่า ความเดิมพี่ๆนะครับนี่ ต่อโค้ดปวัลโลด้วยนะครับบริเวณสังกตินะขอเปิดราคาเลยพี่ๆนะครับ เอา550นะด้านหลังเป็นโค้ดเฮงๆรวยๆนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ก็ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ผิวพระนะพี่ๆนะ นี่เห็นไหมเป็นรอยซีลเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นรอยซีลนะครับ โค้ดเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นยันสวน นะครับยันกับลายไกลไปดีขององค์หลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับวัดรางหมันปี63นะ ด้านหน้านะครับนี่ รูปเหมือนของท่านครึ่งองค์นะครับด้านล่างก็จะเป็นลายเซ็นขององค์หลวงปู่แผ้วนะครับ สวยพอกันเลยนะครับทั้งสององค์นะสวยพอกันเลยนะครับแต่ซีลเก่า ซีลเก่าพี่ๆนะองค์นี้ซีลเก่ากว่า นะครับองค์นี้ซีลเหมือนจะใสกว่านะ สภาพสวยพอกันพี่ๆนะครับสวยบอกสวยไม่สวยแจ้งตรงๆนะครับเช่าหาอยากให้ทุกท่านสบายใจ นะครับเอาองค์ละ550พี่ๆนะครับเอา550บาทพร้อมส่งนะ ตอนทำบุญวัดผมจำราคาไม่ได้พี่ๆนะน่าจะอยู่ที่ 1,000 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงเวลานั้นนะพี่ๆนะแต่นี้ผมเปิดราคาตามต้นทุนพี่ๆนะครับขอเปิดตามต้นทุนปัจจุบันนี่ถือว่าหายากนะถ้าพี่ๆติดตามช่องผมมาโดยตลอดนะรุ่นนี้นี่หายไปนานมากเลย นะครับนะ แล้วก็ได้มาถือว่าไม่ได้แพงมาก นะครับเอา550บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งซีลเดิมจากวัดแล้วก็ได้กล่องเดิมไปด้วยเลยนะครับองค์ละ550บาทนะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปนะ นี่มี2องค์นะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นทองเหลือล้นนะหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ ได้เลข2หลักทั้ง2องค์เลยพี่ๆนะครับนะนี่เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะออกวัดลังหมันปี61นะครับนะวัดลังหมันปี61นะครับ รุ่นนี้นะพี่ๆนะเป็นก้นเทียนนะครับนะเป็นก้นเทียนนะถ้าเป็นก้นเทียนเนี่ย กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่ๆนะครับด้านในเป็นกำมะหยี่สีเขียว นะครับถ้าเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับก็จะเป็นก้นสำริดก้นเงินนะครับประมาณนั้นเลยพี่ๆนะครับนี่มีเกศาด้วยนะครับนะด้านล่างอุดเทียนมีเกศามีจีวรนะครับทั้ง2องค์เลยนะครับนี่ นะครับสวยเดิมนะครับนะ ซีลเดิมจากวัดนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลข61นะครับนะนี่เลข50นี่หลวงพ่อโสธรนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์พี่ๆนะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่ๆนะ เนื้อสำริดอุดเทียนนะครับนะ แล้วก็ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น ไม่ใช่อีกรุ่นพี่ๆรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นที่พี่ๆเคยเห็นก็คือ เขาเรียกว่าก้นสำริดเนื้อสำริดนะครับประมาณนี้เลยพี่ๆนะครับนี่เลข2หลัก50นะ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ95ปีวัดรางหมันต่อโค้ดผอพึ่งนะครับนี่ องค์นี้ก็เลข62นะครับสวยเดิมพี่ๆนะสวยเดิมเลยนะครับนี่ พระพุทธโสธรนะครับราคานี้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับมีเกศาทั้ง2องค์เลยนะองค์นี้เลข61นะครับ61นะครับ นี่นะ ขอเปิดราคานะครับเอาองค์ละ800นะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะพี่ๆนะองค์ละ800พร้อมส่งนะพระนี่ถือว่าหายากมากพี่ๆหลวงพ่อโสธร นะครับหาตามใบสั่งเนี่ยผมแจ้งเลยว่าหาแทบไม่ได้นะครับเหรียญใบขี้เหล็กปี47นะบางครั้งมีเซียนถืออยู่นะพี่ๆนะผมยังพอหาได้ นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะหาไม่ได้พี่ๆนะครับ นะบังเอิญเจอจริงๆพี่ๆนะครับบังเอิญเจอจริงๆนะครับนี่นะ มี2องค์สวยพอกันนะครับเอาองค์ละ800พร้อมส่งนะครับมี ให้2เลขนะครับเลข50กับเลข61นะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับนะ สำหรับคลิปของในวันนี้นะพี่ๆนะผมก็ เป็นคลิปสั้นๆพี่ๆนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับช่วงนี้แจ้งตรงๆเลยว่าหาพระเขาค่อนข้างยากพี่ๆนะครับนะแต่ก็พยายามนะครับหาเข้ามาเพื่อที่จะทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิม นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ